รถกระบะ 500,000 กว่าบาทที่สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือ และสามารถ สั่งดับรถได้ผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ เปิดปิดตัวรถได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ และนอกจากนี้ค่ะ ภายในแอปพลิเคชัน Ford Pass ค่ะ ยังสามารถหาตำแหน่งพิกัดตัวรถของเราได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ ช่องอาจิ New Car Family จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมกันค่ะ แล้ววันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมกับรถกระบะค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Ford Ranger Open Cab ค่ะ ในรุ่น XLS ขับเคลื่อน 2 ล้อราคาค่ะ พิเศษเลยค่ะ ช่วงนี้ด้วยอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะเผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ และเดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันค่ะ คันนี้กับ Ford Ranger Open Cab XLS ค่ะ มาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถค่ะอยู่ที่ 5,370 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถค่ะอยู่ที่ 1,918 มิลลิเมตร ความสูงของรถค่ะอยู่ที่ 1,874 มิลลิเมตร จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมตัวรถกันค่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ที่อาจิได้เกริ่นไปค่ะ แล้วก็ใช้ทำการสั่งสตาร์ทรถค่ะ ผ่านโทรศัพท์มือถือ ล็อกรถผ่านโทรศัพท์มือถือ ปิดรถผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android รองรับทั้งคู่เลย เดี๋ยวอันนี้เก็บกลับบ้านค่ะ ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายสำหรับแอปพลิเคชัน Ford Pass ด้วย ราคา 500,000 กว่าบาทเนี่ยก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลย Ford Ranger XLS ค่ะ มาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันดีกว่า ทั้งฝั่งด้านหน้าของตัวรถที่มีค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ FORD ค่ะ ตัวฟอนต์พื้นด้านหลังค่ะ ที่เป็นสีน้ำเงิน ตัวคาดเป็นสีเทาขุ่นแบบนี้ค่ะ หรือว่าเป็นสีเทากราไฟได้เลยวันนี้ก็จะเป็นสีขุ่นๆบริเวณกระจังด้านหน้าหรือว่ากันชนด้านหน้าก็จะให้มาเป็นสีดำแบ่ง layer กันเลย ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำ grille ขนาดใหญ่ ด้านล่างก็จะเป็นตัวสีถังรถที่เป็นสีดำค่ะ และนอกจากนี้มีหูเกี่ยวลากจูงค่ะ กรณีต่างๆ หรือว่าจะต้องการใช้งานต่างๆ ก็สามารถใช้งานตรงด้านนี้ได้เลย หูเกี่ยวมีมาให้ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นกันกระแทกค่ะ ด้านล่างที่เป็นแผ่นยางสีดำขนาดใหญ่ด้วย ไฟหน้าค่ะ ไปดูที่ไฟหน้ากันดีกว่า เพราะว่าในตัว Ford Ranger ที่เขามีเอกลักษณ์ขึ้นมาค่ะ ตรงด้านนี้กับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรูปตัว C นะ มีตัวไฟด้านหน้าค่ะ ที่เป็นไฟหน้า Multi Reflector LED ด้วย ตัวนี้ก็จะมีมาให้ ตัวไฟด้านล่างค่ะ กับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ด้านนี้ ก็มีให้เราได้ใช้งานเหมือนกัน มีการตกแต่งบริเวณไฟตัดหมอกค่ะ ที่เป็นตัวครอบสีเงิน ตัวสีหันเข้า ฟึบแบบนี้เลยนี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งด้วยค่ะ มากันที่ด้านข้างของตัวรถกัน นี่ทางฝั่งด้านข้างของตัวรถ ตรงด้านนี้ค่ะ ด้านบนเราจะเห็นมิติของล้อด้านข้าง และยังมีตัวคิ้วด้านข้างที่เป็นสีดำขุ่นๆแบบนี้ด้วย มีชายยื่นขึ้นมาค่ะ กับตัวบังโคลนหรือว่าตัวกันโคลนกันกระแทกของบริเวณด้านหน้าค่ะ ตัวยางเนี่ยที่ให้มาเลยจะเป็นยาง Bridgestone นี่เป็นยาง Bridgestone ค่ะ ล้ออัลลอยสีเงินล้ออัลลอยก็จะออกเป็นสีเงินเงินหน่อย ตัวนี้สเปคยางที่ให้มา 255/70 R17 ค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ดุมล้อตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์และก็สีของทาง Ford ด้วย ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกค่ะ ระบบช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ ตัวฝั่งด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวตกแต่งบริเวณแก้มข้างค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นตัวสีดำผิวขุ่นแล้วก็ตัวตัดสีเงินด้านหน้าค่ะ กระจกมองข้างตรงด้านนี้สามารถ ปรับแบบไฟฟ้าได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ให้ทัศนวิสัยเวลาเราเปลี่ยนเลนได้อย่างดีด้วย ตัวด้านบนจะเป็นสีดำตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตู ตรงด้านนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย นี่แบบเป็นผิวเรียบมาเลยค่ะทางฝั่งด้านข้าง และก็ตัวช่องของตัวบานประตูแคปค่ะ ก็กว้างสามารถนั่งได้สะดวกสบาย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันก่อน เมื่อกี้อาจีสั่งปิดรถไปค่ะ เดี๋ยวเราใช้งานของตัวแอปพลิเคชันกัน ถ้าใช้งานของตัวแอปพลิเคชันค่ะ เราก็ทำการเปิดขึ้นมาได้เลย แล้วก็ทำการ สั่ง ตัวแอปพลิเคชันให้ทำการเปิดรถค่ะ กด แบบนี้ เรียบร้อย เราจะได้ยินเสียงตึ๊ดนิดนึง แล้วก็เปิดได้เลย ใช้งานง่ายค่ะ สะดวกสบาย เปิดแบบนี้ ออกมาค่ะ เท่านี้เลยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้านในกัน เดี๋ยวก่อนที่จะไปก็เราจะต้องเดินรอบรถกันก่อนค่ะทุกคน นี่ไปเดินรอบรถกันก่อน ขึ้นเลยเนาะขึ้นเลย ก็ถ้าประตูเวลาเปิดค่ะทุกคน ตรงฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าจะเฉียงนิดนึง แต่ถ้าของแคปด้านหลังตรงด้านนี้ค่ะ เขาจะเป็นแบบตรงแบบนี้ให้เราเข้าง่ายๆ สะดวกสบายเผื่อเราจะต้องยกของขึ้นค่ะ ก็สามารถใช้งานได้เลย ตรงนี้เข้ามาภายในห้องโดยสาร หรือว่าห้องตัวแคปด้านในกันก่อน ฟึบ ก็เข้ามานั่งได้สะดวกสบายค่ะ เวลาออกรถไปเนี่ย เราจะมีตัวเบาะด้านหลังให้ค่ะ เบาะเผื่อที่เราจะมีผู้โดยสาร หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เราสามารถเอาออกได้ แล้วก็วางของด้านหลังได้เลย มีอุปกรณ์ให้เราได้ใช้งานเก็บของค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นแม่แรงนะ เวลาเราต้องการดันรถขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนยางอะไหล่ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีช่องให้เราเก็บของเช่นเดียวกัน นั่งได้เลยทุกคน นี่ค่ะ มีช่องเก็บของให้ ก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะ เวลาอาจินั่งข้างหลังอ่ะ อาจิจะชอบนอนจากทางด้านหลังค่ะ ก็สามารถนั่งง่ายสะดวกสบาย มี power outlet charge มีช่องวางของด้านหน้าให้ สอดขาเข้าไปข้างในได้เลยเห็นไหม นั่งได้สบายเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อเลย เดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกตัวรถกันด้วย ปิดก่อน ปึ๊บ ด้านนี้ ก่อนที่จะไปกันต่อเรื่อยๆค่ะ จะให้ดูด้านข้าง เป็นตัวกระบะแคปที่ยกสูง ก็จะต้องมีบันไดด้านข้างค่ะ เพื่อที่ให้เราสามารถเข้าไปในห้องโดยสารได้สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายที่จะขึ้นรถไปกับเราด้วย ก็ท่านก็จะได้มีสิ่งคอยยึดให้เราได้ขึ้นได้อย่างง่ายดายค่ะ เพราะว่าเขามีตัวจับให้ขึ้น ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ตรงนี้ก็รองรับถึงระดับไบโอดีเซล B20 เป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล อุปกรณ์เพิ่มเติมถ้าเราอยากจะใส่ไม่ว่าจะเป็นตัว rack หลังคา carryboy ต่างๆ เราสามารถใช้งานได้เลยค่ะ กับตัวเปิดตรงด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นแผ่นยางนะอาจิเล็บยาวไงทุกคน นี่ค่ะ เวลาเราจะใช้งานแล้วก็ดันออกแบบนี้ได้เลย แล้วก็จะเป็นตัวรูน็อตด้านในให้เราได้ใช้ อันนี้ไม่ต้องกลัวหักนะ สามารถปิดเก็บใช้งานได้ ถ้าไม่ได้ใช้เราแนะนำว่าให้ถอดออกค่ะ แล้วไว้ด้านในตัวรถ แล้วเราก็สามารถใส่ตัวไม่ว่าจะเป็น roll bar หรือว่า ตัวที่เป็นบาร์เหล็กต่างๆได้หมดเลย ฝั่งด้านหลังค่ะ ตัวคิ้วล้อ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีมิติของตัวรถก่อน มีตัวคิ้วสีดำขุ่นค่ะ แล้วก็ยางด้านหลัง Bridgestone สเปคยางค่ะ 225/70 R17 ด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ เพื่อการที่เราสามารถใช้งานเบรกได้ดีพร้อมกับการบรรทุกหนักได้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีเป็นแหนบค่ะช่วงล่าง ด้านหลังจะให้มาเป็นแหนบถึง 5 แผ่นเลย ก็เวลาเราบรรทุกของหนักๆเนาะเราก็สามารถใช้งานกับเขาตัวรถเขาได้อย่างสะดวกด้วย แล้วก็ให้ห้องโดยสารนั่งได้นุ่มสบายด้วยค่ะ ตรงนี้ด้านนี้ ปีนได้ขึ้นได้ค่ะ สามารถขึ้นได้แบบนี้ นี่ใครบอกว่าใส่กระโปรงแล้วจะขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ค่ะ กระบะกว้างขวางค่ะ อันนี้อาจิอยู่บริเวณตรงกลางของตัวกระบะ ประมาณนี้ ต้องเอื้อมไปนิดนึงเพื่อที่เราจะถึงค่ะ ตรงนี้ นี่เราลงฝั่งเดิมค่ะ ก็ก้าวลง ก้าวขึ้นก้าวลง หาก่อนนะ โอเค เดี๋ยวก้าวผิด ขึ้นลงได้ง่าย สะดวก แล้วมาดูด้านท้ายของตัวรถกัน นอกจากในราคาที่ย่อมเยาและ 599,000 บาท เขามีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังให้ค่ะ เราก็สามารถใช้งานได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เพราะว่าคุณผู้ชายเขาจะเป็น professional หน่อยเนาะ เพราะว่าเวลาการขับขี่หรือว่าเวลาการถอยหลังตัวรถเนี่ย คุณผู้ชายเขาจะถอยได้เลย ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้ แต่ถ้ามีไว้สำหรับคุณผู้หญิงด้วยก็จะดีหน่อย ก็เผื่อเราจะเข้าออกได้สะดวกนั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีให้ตัวเปิดเป็นสีดำไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED มองเห็นได้ชัดทั้งฝั่งด้านข้างด้วย ด้านข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟฉุกเฉินต่างๆ ให้มาเป็นหลอดฮาโลเจนค่ะ มีสัญลักษณ์ XLS และตัวฟอนต์ค่ะ ที่เป็นการปั๊มลึกลงไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Ranger กันชนหลังมีมาให้ค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้านบนก็จะเป็นตัวแผ่นเหยียบให้เราก้าวเข้าไปในด้านหลังกระบะค่ะ ต่อกันเดี๋ยวไปต่อด้านนี้ค่ะ สามารถใช้งานได้สะดวก ตัวนี้จะมีตัววัดให้ค่ะ เป็นเหมือนตัวบันได ไม้บรรทัดเป็นเหมือนตัวไม้บรรทัดที่สามารถใช้งานวัดได้ แล้วก็สามารถหยิบจับการใช้งานได้เลยด้านนี้ ถ้าจะให้ขึ้นนั่งก็ขึ้นนั่งได้ค่ะ แต่ต้องตั้งหลักนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจ็บช่วงนี้ 1 2 3อึ๊บ นี่ค่ะ นั่งได้ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยค่ะนี่เรานั่งบริเวณตรงกลางเลยนะเราจะเห็นว่ากระบะด้านในเนี่ยกว้างขวางสามารถวางของได้จุของได้ค่ะสามารถใช้งานได้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นไม้พาเลทค่ะ ไม้พาเลทไม้จริงๆนะไม้พาเลทหรือว่าแผ่นที่เป็นพาเลทพลาสติกก็สามารถวางได้แล้วก็ทำการปิดกระบะด้านท้ายได้แบบนี้เลยค่ะไปกันค่ะ ไปภายในห้องโดยสารกัน เมื่อกี้ห้องโดยสารเราพาไปดูตรงแคปมาแล้วเราให้ดูของผู้โดยสารด้านหน้ากันบ้าง ถ้าเราไม่มีของวางด้านหลังหรือไม่มีผู้โดยสารด้านหลังค่ะ การใช้งานของเราก็สามารถวางเอนนอนลงไปแบบนี้ได้สะดวกเลยถ้าจะให้นอนก็นอนได้ค่ะ เราจะได้เห็นมุมมอง กว้างๆของตัวรถ เห็นไหม มันก็ยังมีพื้นที่ให้เราสามารถนอนได้ค่ะ แล้วขามันพอดีด้วย เปิดขึ้นมาแบบนี้อึ๊บนั่งก็นั่งได้สะดวกเหมือนกันแล้วแต่ว่าเราอยากจะเอกเขนกแบบไหนค่ะแม้ว่าเป็นตัวแคป ก็ถือว่าให้เราสามารถใช้งานได้ ไปที่ฝั่งของทางด้านคนขับกัน นี่ ฝั่งด้านนี้ค่อยๆไปนะช่วงนี้เหมือนกับจะหอบนิดนึงค่ะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลยกับคันนี้อยู่ที่ 599,000 บาท XLS Cab นะทุกคนฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวช่องเสียบกุญแจให้ เปิดปุ๊บ มานี่ค่ะ มีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าใช้สำหรับในราคา 599,000 บาทก็คือตัวกระจกไฟฟ้าที่เขาสามารถใช้งานได้อัตโนมัติทั้ง2บานเลย เขาสามารถให้เราใช้ได้แบบอัตโนมัติทั้ง2บานค่ะเวลาเราจะสั่ง ตัวกระจกเดี๋ยวอาจิเปิดให้เสียบกุญแจเข้าไป แล้วก็ใช้งานกดพร้อมกัน กระจกมาลงให้พร้อมกันเลยแล้วเวลาปิดก็เวลาปิดแบบอัตโนมัติทั้ง2บานเหมือนกัน 590,000 ค่ะทุกคนปกติแล้วอ่ะในราคา 500,000 กว่าบาทหรือว่า 6-7 แสนขึ้นไปเนี่ยกระจกจะเปิดได้แค่ฝั่งเดียวนี่ให้มา2บานเลย เข้ามากันต่อค่ะฝั่งนั้นนี่ ที่เห็นไปแล้วก็คือตัวแคปเนี่ยจะเป็นตัวช่องเสียบกุญแจให้แล้วก็จะมีตัวกุญแจที่เราสามารถพกพาในการล็อกแบบใช้กุญแจคีย์เลสได้ค่ะตัวนี้ เขามีให้ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย มีตัวไฟส่องสว่างค่ะ ด้านหน้าตัวรถที่เราสามารถเปิดปิดเองได้ จะเปิดไฟหรี่ ไฟใช้งานของเราสามารถเปิดด้านนี้ได้เลยค่ะ พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง ดันเข้า ดันเข้าหาตัวนะ ดันออกจากตัว ดันลงและดันขึ้นค่ะ แล้วก็ล็อกเก็บได้เลย เบาะก็นั่งได้สะดวกสบาย สามารถพักผ่อนได้ในกรณีที่เราเมื่อยล้าขนาดขับขี่หรือว่าถึงจุดพักรถค่ะ งีบนิดนึง อันนี้ เราสามารถปรับนอนได้เลยค่ะ ปรับปึ๊บขึ้นมา ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็แนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งค่ะ ให้ยกขึ้นแต่เนี้ยสูงแล้ว แล้วก็ปรับลงได้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันจะสูงเกินไป ก็สามารถขับได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว Ford Ranger Open Cab XLS ขับเคลื่อน 2 ล้อ ในราคา 599,000 บาท และเดี๋ยวจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ ไปรับชมด้วยกันค่ะ ปิดเขาไปเลย แบบนี้ แล้วก็ไปกันค่ะ